โอ้ยขี้โคลนนะ อืมพี่น้องหลังนี่ เยอะอยู่พี่น้อง <laughs> แต่มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่เลยนะพี่น้อง มีแต่ตัวสวยๆเลยนะ เห็นไหม มีแต่ตัวสวยๆ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ เจอกับผมหากินริมคันนาครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะพามาใส่ ที่ดักกุ้งครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้เอามาสิบหลังครับเอามาแค่หกหลังมาดูกันว่าจะหมานไหมครับ ส่วนหัวอาหารผมก็จะใส่เป็นพวก อาหาร ปลาดุกกับอาหารกบเหมือนเดิมครับพี่น้อง ที่ใส่ก็ทั้งข้างเนี่ยเดี๋ยวมาดูของใส่ก่อนผมก่อนพี่น้อง เหมือนเดิมครับ ที่ดักกุ้งเขาเรียกมุ้งมุ้งดักกุ้งใช่ไหมพี่น้อง <laughs> เขาเรียกกันอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> นี่ครับกางง่ายๆอย่างนี้แล้วก็ใบหย่อนเลยไปวาง บนที่เราต้องการที่เราจะวางกัน อาหารก็จะอยู่ข้างในแบบนี้ครับ มันจะอยู่ตรงตามบ่อนเทพอดีพี่น้อง แต่อันนี้ผมไม่ได้มาดูกลางคืนครับผมจะรอเช้าทีเดียวเลย ไป นี่ก็เวลาหกโมงแล้วครับ กับดักกุ้งหกหลังเดี๋ยวไปดูกันเลยพี่น้อง ว่าจะมาหรือเปล่าครับ ไป นี่ครับพี่น้องก็จะเป็นสระลูกเดิมที่เขาสูบแล้วครับวันนั้นที่ผมมาลองสามสี่หลัง ก็พอได้กินอยู่ครับแต่ ผมจะมาลองวันนี้จะหกหลังพี่น้อง เพราะว่าดักกุ้งเขาไม่น่าห่วงเนาะ เราไม่ได้ดักปลาเขาหรอก เฮ้ย ตกหมดพี่น้อง <laughs> ได้มาครบไหมเนาะ ไปครับ มันก็บ้วนดีอยู่ครับพี่น้อง ปลาหน่อย หลังจากเขาจับเสร็จแล้วก็จะมีเหลือปลาหน่อยปลาอะไรอย่างงี้เต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่มาจากฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ ครับ ก็จะโอ้ยโอ้ยนะ <laughs> เอ้ยเอาจนได้พี่น้องเอ้ยเปื่อนตูดแล้ว ไปลองตรงนู้นก่อนเลย คือไหม ปลาหน่อยบ่วนเต็มเลย เจ้าของเขาน่าจะไม่ห่วงแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเรามาดักกุ้งเฉยๆ ดักกุ้งไม่น่าห่วงครับ แต่ถ้าเขาห่วงก็ค่อยว่าอีกทีนึง <laughs> ก็ค่อยเอาขึ้นนะครับพี่น้องแต่เขาห่วง เขาไม่ห่วงเขาก็ขอดัก เอาเลยลุยกันเลยครับดักกันเลย อันแรกขั้นแรกของผม ชึบ ขอแค่แบบให้มันถ่วมรูจังนิดนึงพี่น้องก็ได้เรื่องเลยแหละ ประมาณนี้ก็ โอเคครับ ถ้าไม่หายเนาะ แต่ว่าเป็นเจ้าของสระมาผมว่าเขาน่าจะไม่เอาหรอกผมกลัวแบบคนอื่นขี่รถผ่านมาอย่างเงี้ยพี่น้อง ไป ดูคันที่สองมีรูปลาไหลไหมเนาะพี่น้อง ที่สองอันที่สองตรงไหนดี อันที่สองตรงนี้เลยก็ได้ใกล้ๆกันเลยเนาะ ว่า หกหลัง อันที่อันที่สองก็ตรงนี้แหละ ชึบ ขอแค่ให้มันถ่วมรูพี่น้องอืมสนิทก็โอเค ไปหลังที่สามกันเลยครับ ยาวเลย หลังที่สามเราใส่ตรงนี้เลยก็ได้ครับพี่น้อง เกาะกระเป๋าพี่น้อง มาครับหลังที่สาม ดักกุ้งพี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอเค เหลืออยู่สามหลังแล้วพี่น้องได้ไปอีกฝั่งหนึ่ง สามหลัง แล้วลงตรงนี้อีกสักหลังหนึ่งพี่น้อง ลองตรงนี้สักหลังหนึ่ง ที่โคนมันลึกโอ้ลงอย่างยากเลย อ่าโอเค ไป แล้วก็จะไปตรงนี้อีกสักหลังหนึ่ง แล้วก็จะตรงนู้นอีกสักหลังหนึ่งพี่น้องสองหลังพอ หกหลังครับวันนี้ ก็ลองดักดูแล้วครับ ว่ามันจะหมานไหมถ้าหมานก็ดีถ้าไม่หมานก็ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ก็ได้ลองดักถือว่าได้ลองดักพี่น้อง อีกคันหนึ่งก็จะลงตรงนี้เลยพี่น้อง นี่ ผมอาจจะลงตรงนี้จากหลังหนึ่งตรงนี้เลย ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ สองหลังสุดท้าย เฮ้ย ลงเลยครับลงเลยครับ อืม เป็นยังไง โอเคไหมโอเค ครับไปหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง มาไหมมาดูกัน ถือไม่น้องพี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายก็ลงตรงนี้เลย ง่ายๆไปเลยครับ โยนลงไป ตัวโอเค สักนิดนึง ติดไม้แล้ว อ่ะโอเค ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ดักเสร็จแล้วครับพี่น้อง หกหลัง มารอรุ่นตอนเช้าครับ ว่าจะได้กุ้งหรือเปล่า แล้วก็ว่าที่ดักของเราจะอยู่ครบไหม <laughs> เพราะว่าของดักกุ้งแบบนี้มัน เสี่ยงที่มันจะ โดน เนาะ ผมใส่ก็มี เคยมีหนึ่งหลัง แล้วก็สองหลังตรงนู้นสองหลัง สามหลัง สี่หลังแล้วก็ ห้าหลังแล้วก็หกหลังสุดท้ายครับพี่น้องหกหลัง ครับสระที่เขาสูบแล้ว <laughs> ลองดูครับพี่น้องว่าจะหมานไหม แล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนนั่งเล่นสักครู่หนึ่งก่อนครับ ส่วนที่ผมไปดูพวกปลาเลี่ยปลาอะไรมาที่ไว้ใส่เบ็ดพี่น้อง เจอหนูทางหนูอยู่เด้ เจอตีนมันอยู่ก็คลองครับ แต่ยังไม่มีเหยื่อที่จะไปใส่ เพราะว่ากับที่ว่าผมโมผมลองไม่ใช่งานแล้วก็โอเคอยู่นะ ติดดีอยู่พี่น้องแต่ ถ่ายลง <laughs> ไม่ได้พี่น้อง ไป เดินทางกลับบ้านกันพี่น้องเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะ ว่าของดักกุ้งเราจะได้ปลาได้กุ้งไหมหรือได้ปลาไหม หรือว่าตอนเช้ามา ของดักกุ้งเราจะไม่อยู่แล้วพี่น้อง <laughs> ไป ไว้เจอกันตอนเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ ไปดูของลักกุ้งกันพี่น้องจะหมานไหมเมื่อคืนก็ขี่รถมาดูตอนกลางคืนอยู่ครับ มาดูว่ามันยังอยู่ไหมเพราะว่า <laughs> มันอยู่ติดทางพี่น้องแล้วเราดักอ่ะมันพ่นหน้ามา ผมก็กลัวมันหายแล้วครับ ไป ไปดูกันเลยพี่น้องหกโมงครึ่งแล้วครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้ว ส่วนอากาศก็ยังเย็นอยู่ครับยังมีหมอกยังมีอะไรอยู่ครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับ ลงน้ำเหมือนเดิม <laughs> ดูกุ้งด้วยกันครับ ไป พระอาทิตย์ก็จะขึ้นละ ใกล้จะขึ้นแล้ว เป็นแสงขึ้นมานิดนึงแล้วพี่น้อง อากาศก็ยังเย็นๆอยู่ครับ ยังมีหมอกอยู่ ไปลุยกันครับ อ่ะ ถึงแล้วครับพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ กับ หกหลัง <laughs> ของน้องกุ้งหกหลังพี่น้อง ก็อยู่นี่แหละครับ ไป ไปลุ้นกันครับพี่น้อง ลงเลยครับ เดี๋ยวจะสาย เดี๋ยวจะสาย จะมาหรือเปล่าครับทุกคน จะมาหรือเปล่า จะได้ตัวไหม ต้องมาลุ้นกันครับ เออ สำหรับคลิปใส่เบ็ดก่อนอาจจะเป็นสักวันสองวันแล้วครับพี่น้อง กำลังหาเหยื่ออยู่ครับ เดี๋ยวเราไปกู้ฝั่งนู้นมาก่อนดีกว่าพี่น้อง ทางนู้นก็จีไกลกว่า เราไปเอาอันไกลก่อน ค่อยกลับมา โอ้มีแต่รอยเขามาหาปลาไหลหรือเปล่าพี่น้อง รอย รอยคุดน่ะ <laughs> ดูรอยผมลื่นเมื่อวานนี่ โอ้ยพี่น้อง ก้าวลงมาตีลังกาพ่วนเลย โอ้นี่แหละวะผมว่าแม่นแล้วนี่ รอยเขามาหาปลาไหล นี่พี่น้อง แม่นไหม รอยเขาจกรูปปลาไหลไหมแบบนี้ ผมว่าแม่นแหละ เนาะ ดูคันแรกกันพี่น้อง <coughs> หลังแรก หลังแรก โอ้บรรยากาศตอนเช้าๆ เป็นยังไงกันบ้างพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ <laughs> สำหรับตอนนี้ผมก็มีน้ำมูกมีอะไรนิดหน่อย ดูหลังแรกกันครับ ทำไมอยู่ลึกจัง <laughs> เมื่อวานนี้ลงขึ้นกับไม่ได้พี่น้องกี่คนลึก หลังแรกมาดูกันครับ ไหวหรือเปล่า อืม <laughs> เข่าครับ แต่ไม่ไม่เยอะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดูหลังที่สอง หลังที่สองก็ เข้าเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะ หรือมันเป็นอากาศหนาวไหมพี่น้อง เข้าเหมือนกันครับ แต่ไม่ค่อยเยอะ ผมก็จะเก็บเป็นแบบนี้เลยแหละพี่น้อง แล้วก็ค่อยไป อ่า ไปเทเอาครับ แล้วก็ไปเลือกเอาต่างหาก หลังที่สาม โอ้ย ขี้โคลนนะ อืม พี่น้องหลังนี่ เยอะอยู่พี่น้อง <laughs> แต่มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่เลยนะพี่น้อง มีแต่ตัวสวยๆเลยนะ เห็นไหม มีแต่ตัวสวยๆ ค่อยไปเทอยู่บ้าน ได้มาสามหลังแล้วพี่น้อง รุ่นต่อครับ ว่าหลังที่สี่จะหมานไหม อีกสามหลังสุดท้ายพี่น้อง ก็วางไว้ก่อน ไป ลุยกันครับ ดูหลังที่สี่นี่พี่น้อง โอ้ย ขี้โคลนลึก อึ๊บ อ่า อืม นี่พี่น้อง ก็ยังได้อยู่ครับ โอ้ ได้ปลามาสองตัว <laughs> ได้ปลามาสองตัวเลยครับ ปลากระดี เอาไว้เกาะเบ็ดพอดีพี่น้อง หลังที่สี่มาแล้วครับ หลังที่สี่แล้วครับเหลืออีกสองหลัง รุ่นกันยาวๆครับ อีกสองหลัง แต่รอบที่แล้วที่เรามาก็สองหลังที่เราจะกำลังเก็บนี่ก็ เขาพอได้ พอได้อยู่นะพี่น้อง นี่ขอวางไว้นี่ก่อน ดูสองหลังสุดท้ายครับ ว่าจะพอได้ไหม <laughs> อืม ได้ปลามาอีกสองตัวครับ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆอยู่ ปลาก็เอาไว้เกาะเบ็ดครับพี่น้อง โอ้ได้ลูกเยอะ ได้เกือบสิบคันเลยเด้เนาะ <laughs> ได้เกือบสิบคันแล้ว หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายแล้ว <coughs> เจ็บคอพี่น้อง อากาศเย็น หายใจก็แสบจมูก อืมอันนี้ก็ได้ปลาอีกหนึ่งตัวพี่น้อง <laughs> แล้วก็กุ้งหลายตัวเลยครับ ได้เยอะได้เยอะฝั่งนี้ได้เยอะ ฝั่งนู้นไม่ค่อยเข้าเลยครับพี่น้องต้องสงสัยผมว่ามันเดินฝั่งนี้นี่ นี่นะผมเดินดักไว้สองฝั่งเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ เหนื่อยเอาเรื่องพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรากลับไปเทอยู่บ้านแล้วก็ คัด ว่าจะได้เยอะไหมครับ ว่าจะได้พอได้ก้อยไหมพี่น้อง ไป เดินทางกลับบ้านกันครับพี่น้อง อุปกรณ์ก็ <laughs> อยู่ข้างหลังเลยครับ พอได้กินหรือเปล่าพอได้กินหรือเปล่า <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆโอ้เย็นๆพี่น้องหนาวๆเรา บ้านนอกเราก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> เย็นๆอากาศบริสุทธิ์ หอมกลิ่น ธรรมชาติครับกลิ่นนากลิ่นดินกลิ่นคลองกลิ่นน้ำพวกเนี้ยครับ เดี๋ยวรอตอนมาถึงบ้านตอนเลือกกุ้งกันเลยครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้ายแล้ว ส่วนเหยื่อที่ว่าผมไปดักกุ้งมามันเหลือเนาะผมก็จะไปให้ปลาเลยครับ <laughs> ให้ปลาหมอเลยเพราะว่าผมเลี้ยงปลาหมอไว้ จะได้ไม่ต้องทิ้งครับ แต่นานาบางท่านพวกเขาจะดักเสร็จแล้วบางคนเขาก็เอามาตากแดดอีกรอบนึงแล้วก็ไปดักใหม่แล้วก็ ใส่เป็นพวก น้ำปลาร้าอย่างเงี้ยครับผมเห็นเขาทำกันนะ แต่ผมก็ไม่เคยทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหกลัง โอ้ได้หลายอยู่เลย เดี๋ยวผมคัดให้ดูก่อนครับพี่น้อง
นี่ครับ ได้อยู่เนาะ แต่ยังไม่ได้คัดเลยครับแต่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ เดี๋ยวคัดเสร็จแล้วจะได้เยอะไหม <laughs> ค่อยมาดูกันพี่น้องเอ้ย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้ครับพอได้ตัว สำหรับใครที่ชอบหาอยู่หากิน ดักกุ้งดักหอยดักปลา ดักหนูหาพวกหากินตามธรรมชาติครับพี่น้อง หากินตามฤดูไปแหละครับฤดูนี่กินมีน้ำแล้วก็ใส่เบ็ดฤดูมีเขาเขาก็ใส่เบ็ดกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย